The Suit
คนบอกว่ากูไม่ดีดูมึงสิมึงดีตาย Everything กูเซดีกูทำทุกสิ่งผมมีไฟดูมึงนั่นยังไงคติกูนั่งงอดีไปแล้วล่ะกูเห็นมันแล้วยังกูกับกูกับกูไม่พูดแต่มึงไม่มีใจเย้เย้เย้ ตามคำสัญญานะครับท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมท่านอยู่กับผม ดูดแหนมนะครับผมนะอยู่กับผม Paedudnam นั่นเองขั้นแรกครับผมเล่นผ่านแอปพลิเคชัน LD Player นะครับผมนะสำหรับเล่นในคอมพิวเตอร์ใครสนใจอยากเล่นในคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถที่จะกดโหลดได้เลยลิงก์ด้านล่าง description นี้นะครับผมนะ แบบเล่นในโทรศัพท์แล้วมันร้อนใช่ไหมก็โหลดในคอมมาเล่น โดยการที่กดลิงก์ด้านล่างผมเลยนะครับแล้วที่สำคัญคือตามสัญญาเลยที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นั่นก็คือเป็นการแจกรหัสนะครับซันจิแต่งงานเลเวล100และโลราโซโรเดสโรซ่าสูตรดำเลเวล100นะครับผมนะที่ผมได้ทำการเปิดไปแล้วก็ยังมีเพชรอยู่อีก623เพชรด้วยนะครับซึ่งรหัสนี้เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับผมนะโอนย้ายข้อมูลนะครับฟังให้ดีนะครับในกรณีที่ลบแอปพลิเคชันโดยไม่ได้ทำการโอนย้ายข้อมูลข้อมูลการเล่นทั้งหมดจะถูกลบทิ้งฟังนะ กรุณาทำการโอนย้ายข้อมูลเตรียมไว้ล่วงหน้าเพื่อเกิดเหตุขัดข้องหรือไม่คาดคิด เช่นเครื่องสูญหายกรุณาทำรายการล่วงหน้าที่เครื่องเก่าโดยไปที่เมนู โอนย้ายข้อมูล ในหน้าไตเติลนะครับในกรณีที่โอนย้ายข้อมูลไปยังเครื่องใหม่จะไม่สามารถเล่นที่เครื่องเก่าได้จำไว้นะ สมมุติคุณมี ID แล้วนะครับแล้วไปล็อก ID บนคอมเงี้ย ID ในโทรศัพท์ก็เล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เมื่อโอนย้ายข้อมูลแล้วจะสร้าง ID โอนย้ายกับรหัสผ่านใหม่ไม่ได้เป็นเวลา 24 ชั่วโมง หากโอนย้ายข้อมูลข้ามระบบปฏิบัติการจะไม่สามารถโอนย้ายสิทธิ์ต่างๆภายในเกมจากพาส30 วัน รวมถึงเพชรลุงได้คือเพชรจะหายเหลือศูนย์นั่นเองครับถ้าหากว่าเป็น iOS นะครับย้ายมาเป็นคอมหรือว่าย้ายไป Android อะไรอย่างนี้นะครับทุกครั้งที่ใช้ ID โอนย้ายข้อมูลหากเชื่อมต่อกับ Facebook การเชื่อมต่อกับ Facebook จะถูกตัดทิ้งวิธีการก็ง่ายๆเลยนะครับผมนะถ้าตอนนี้ผมเชื่อม Facebook อยู่ถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยสมัครเกมนี้มาเล่นเกมนี้มาเนี่ยก็จะเป็นรหัสฟรีก่อนใช่ไหมพอรหัสฟรีมาปุ๊บน้องทำการกดเชื่อมเฟซก่อนเลย นะ มาที่โอนย้ายข้อมูลนะครับแล้วก็มาที่ เชื่อมกับ Facebook ซึ่งผมเชื่อมไปแล้ว นะครับ สิ่งที่ผมจะต้องทำให้มันมี ID เกิดขึ้นนั่นก็คือการสร้าง ID โอนย้ายถ้าผมกดตรงนี้เมื่อไหร่ปั๊บหรือว่าทาน ID นั่นเองที่เขาเรียกกันนะครับ ปั๊บ ID password ก็จะขึ้นมานะครับ ซึ่งพี่ๆน้องๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับผมนะมันเป็นเวลาประมาณ3นาทีแล้วนะครับคลิปนี้ ผมจะไปแจกท้ายคลิปนะครับซึ่งคลิปวิดีโอเนี่ยจะลงแบบ premiere นะครับผมไม่ใช่พรีเมียมนะครับลงแบบ premiere ลงแบบ premiere ไปแล้วทีนี้มันก็จะเป็นการ LIVE สดไปนะครับให้ท่านผู้ชมนั้นดูไปเรื่อยๆจนถึงคลิปตอนจบ ซึ่งใครดีใครได้ใครเร็วใครได้นะครับผมนะตอนจบจะมีรหัสผมอยู่นะครับผมจะมากดชานตอนจบเลยนะครับผม อ่ะมาดูตัวละครที่มีบ้างในรหัสนี้ที่ผมแจกนะครับผมนะผมมาแจกรหัสนะคลิปนี้นั่นก็คือโรนาโลโซโลเรสโรซ่าครับผมนะมหาสหัสสัตว์โลกธาตุครับผมนี่โจมตีสีแดงบูทหนึ่งครับผมตัวนี้เอาไปเลยครับผมฟรีๆ1ตัวนะครับผมนี่ได้มา1ตัวตัวนี้นะครับเป็นเวล100นะครับและซันจิเลเวล100ครับผมนะโอเคเหรียญก็ทำไว้ให้อยู่แล้วนะครับผมนะเป็นเหรียญกากๆกังๆใครอยากจะ มาเล่นต่อแล้วทำเหรียญต่อเนี่ยใครที่ได้ไปก็ยินดีด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็มีเป็นเขาเรียกว่าชิ้นส่วนอีก495ชิ้นส่วนนะครับสามารถเอาไปทำ เผื่อเปิดได้เวล90ก็เอาไปทำเวล100ได้เลยนะครับผม
Okay.
สิ่งสำคัญเลยเดี๋ยวผมจะพามาเปิดก่อนนะครับผมนะพามาเปิดแพ็คสำคัญเลยแพ็คที่อาจจะทำให้เรามีเลเวล100เพิ่มมากขึ้น นะครับผมนะ ตอนนี้ก็5นาทีเองนะครับคลิป ยาวๆไปนะครับผมนะเพราะรหัสมันอยู่ท้ายคลิปนะครับผมนี่หมุนฟรี5ครั้งมาเลยนะครับผมนะทำการหมุนฟรีไป ซึมเข้าไปนะครับผมนะผมไม่ขออะไรมากนะครับคลิปนี้ ถ้าอยากให้ผมแจกรหัสตัวละครเลเวล100อีกนะครับผมขอ 5,000 ไลค์แล้วกันนะ 5,000 ไลค์คลิปนี้ 5,000 ไลค์ถ้า 5,000 ไลค์เมื่อไหร่ปุ๊บผมแจกอีก1รหัสเลยนะครับผมนะเดี๋ยวแจกอีก1รหัสเลย รหัสนั้นที่จะแจกคือเป็นลูฟี่สเน็กแมนเวล100อยากได้กันไหมล่ะครับ คือคุณก็ต้องรอลุ้นกันไปนะครับ กาชาที่ผมจะนำเสนอวันนี้นะก็คือเป็นกาชา Step Up นะครับผมซึ่งผมเปิดเสร็จแล้วถ้ามันมีตัวเวล100เนี่ยผมจะทำไว้ให้นะครับผมทำเวล100ตันไว้ให้เผื่อแบบเอามาใส่ในทีมให้มันมีแต้มเยอะหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่ามันจะมี combo เขาเรียกว่าเป็นเซตของทีมนั้นๆอยู่นะครับคุณก็ไปหาดูเอาในกลุ่มนะครับมีคนทำไว้นะครับผมนะหรืออยากให้ผมทำบอกก็บอกละกันเดี๋ยวผมไปขอเขาขออนุญาตข้อมูลเขามาทำให้นะครับ
Okay.
เนี่ยอย่างเช่นสมมติคุณมี Attacker นะครับผมนะจน300เลยเนี่ยเลเวล300เนี่ยนะครับผมนะผลก็จะบวกพลังโจมตี40อะไรเงี้ยครับผมนะหากติดตั้งตัวละคร sup ที่เป็นตัวละครประเภทนี้จะเกิดผลลัพธ์ตามเลเวลรวมนะครับประมาณนั้น ก็ประมาณนี้เนี่ย Attacker หมดเลยเห็นไหมของผมเนี่ยแต่ Attacker ผมมันไม่สุดนะครับผมมันก็ได้เท่านี้นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าคุณอยากกระสุดคุณก็ต้อง rank 14ก่อนนะเล่นให้แค่ถึง rank 14เนี่ยก็จะปลดไอ้พวกนี้นะครับคุณก็สบายอยู่แล้ว rank 14มาเล่นแป๊บเดียวนะครับเล่นอาทิตย์หนึ่งเนี่ยถ้าเล่นทุกวันนะมันได้อยู่แล้ว rank 14แป๊บเดียวจริงๆนะครับผมนะ ถ้าไป rank 20ก็สบายอยู่แล้วนะครับผมนะโอเค มากาชา step up นะครับโอเคไปเลยครับท่านผู้ชม step แรกเรา skip เลยจิ๊บก็ให้โอ้โหตัวละครที่จะได้เด่นๆก็จะเป็นSmoker ทาชิงิทาชิกินะ ล่าง Chamber นะ Chambers ครับผมนะ มาดู step ก่อนนะ step มี4 step ด้วยกัน step ที่4เนี่ยจะเป็นการเปิดฟรีแล้วก็ได้ตัวละคร4ดาว3ตัวเลยนะครับผมอัตราการออกก็จะเป็นนี่เลยตามนี้ครับผมนะ เป็น 1% เหมือนกันนะถ้าไม่ผิด 0.25% นะครับผมซึ่งมันก็ยากอยู่แล้วนะครับผมนะแต่ว่าครั้งหนึ่งในการเปิดของ1ช่วง
No.
step ก็อยู่ที่ประมาณ30เพชรนะได้ S มาลากีมา1เห็นนะครับผมนะ H มาลากีมาอีก1ครับผมไปอีก30ขมิบโรโตครับผมนะ ไปเปิดตี้มาโอเคสวยกดข้ามมาฟึบอุ้ยมาครับผมนะเป็นคูซันอาโอคิยิอาโอคิกิอาโอคิชิครับผมนะ
Oh my god.
สุดยอดมากน่าจะเป็นเลเวล70นะที่ได้มาตอนนี้ไปอีกครับกดฟรีรอบนี้ step up 3ตัวโลกาที่ครบครับผมไม่เปิดตี้แบบมา5ตัวก็มาครับผม4ดาวโอ้โห4ตัวโคลาซันแตก2เลเวล70ไปครับท่านผู้ชมโอ้ย ถึงกับจอนนี่ถึงกับ80กันท่านผู้ชมครับผมโอ้โห ไอ้กัปตันบากาน่านี่เวล70เลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้โอนามะซอสเต็กคาราเมลมาอีก1ตัวด้วยท่านผู้ชมโอ้โห จะเหลือเพชรเท่าไหร่นะครับผมจะเหลือเพชรไว้ให้นะครับผมนะเหลือเพชรไว้ให้ประมาณสัก เท่าที่เปิดหมดแพ็คนี้แหละนะครับผม เดี๋ยวไปเล่นเกมสักตาสองตา อย่าไปรีบอย่าไปรีบไอการที่จะแจกรหัสเนี่ยมันอยู่ท้ายคลิปนะครับใครที่มาดูช้าเนี่ยก็ คลิปหน้าไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องเสียดายไปนะใครที่แบบอาจจะไม่ได้มาดู premiere LIVE สดอันนี้นะครับอาจจะยังไม่ต้องเสียดายไปเพราะว่ามีอีกแน่นอนถ้าคลิปนี้ถึง 5,000 ไลค์เมื่อไหร่ผมจะลงอีกคลิปเลยผมจะทำอีกคลิปเลยลงให้เลยนะครับแจกไปเลย ลูฟี่สเน็คคแมนบูท1เวล100ครับให้ไปเลยตัวนั้นนะครับแจกเหมือนกันนะแล้วได้เป็นสโมเกอร์แล้วครับผมนะสโมเกอร์ตัวนี้ก็อยากทำคลิปเหมือนกันนะแต่ว่ายังไม่ได้สั่งชุดเลยนะเดี๋ยวจะเป็นโลคอสเพย์แล้วกันนะตัวนี้ถ้าต้องการโอ้โหมา5ตัวเลยซุป3ตัวมา RS มารากี70มาครับผมนะเปโรน่าตัวเยียสกิปครับผมแล้วก็อาปูครับผมด้วย70เหมือนกัน น่าจะใช่นะอาปู70อาปู70โอเคสวยครับผมน้ำลายกระเด็นโทษทีท่านผู้ชม <laughs> ได้เหลือเพชรมา300เพชรได้อยู่ก็ยังได้นะ300เพชรก็เอาไปรอเปิดกับตันโรเจอร์เลยนะท่านผู้ชมครับนี่โอเค ไปอีก30ครับผมจิ๊บก็ให้ครับผมข้ามไปโชว์อุ้ยเสียวไปครับผมท่านผู้ชม เสียวขี้ขมี่รูตูดครับท่านผู้ชมครับโอเค มาอีก step 3ครับผมนะ3 2 1โจ๊กเข้าไปข้ามชึบไม่มีครับผมอันนี้แต่อันนี้ได้3ตัวแน่นอนการันตีครับผมนะโอเค4ดาว3ตัว เปิดตี้มาครับโอ้โหผมว่ามีแค่6ตัวแล้วกันขอ6ตัวมาข้ามมา skip จุ๊บ3ตัวโอ้โหเป็น new ตัวหมดเลยครับผมนะเป็นลูฟี่ตาโร่ครับคาคุและลูฟี่สเน็คแมนครับผมนะ
Oh my god.
ก็เหลือ300เพชรนะครับให้คุณไปเปิดเล่นกันต่อนะครับอันนี้ผมก็ตั้งใจ <laughs> ลดเพชรนะครับผมนะลดเพชรไว้ให้ แล้วก็300เพชรนี่ก็ถือว่าเป็นเพชรดองที่ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าหากว่าตัวใหม่มาแล้วมีคนแบบว่าแบบมีตัวใหม่มาแล้วคนดวงดีหน่อยนะครับอาจจะเปิดได้ตัวละครที่ดีก็ได้หรืออาจจะได้เปิดทีเดียว300เพชรเนี่ยอาจจะได้โกโรเจอร์เวล100ก็ได้นะครับในอนาคต รอดูกันรอดูกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวพาไปเล่นสักตาสองตาก่อนละกันนะครับผมนะในระหว่างนี้เอ้ยเราอย่าไปรีบเราอย่าไปรีบร้อนนะครับผมนะ10 นาทีแล้วนะครับคลิปตอนนี้ที่อยู่ในกล้องอยู่แต่ผมตัดต่อเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะเหลือกี่นาทีนะครับเมื่อกี้ถ้าได้อาลองมาก็80เลยนะ ซับไปจะได้เป๊ะๆหน่อยไง นี่ซับไม่เป๊ะเป๊ะเลยท่านผู้ชมนะครับ ก็ซันจิไปนะครับประมาณนี้ยัดเข้าไปนะครับผมนี่โซโลครับผมชอบซันจินะ ผมขออนุญาตเล่นซันจิแล้วกันนะผมชอบซันจิตัวนี้มากเลยนะครับเพราะว่ามันเล่นง่ายดีใน rank นี้นะฮะก็ rank ที่อยู่นะครับเอามาปั้นต่อกันได้เลยนะครับเป็น rank B บวกนะครับผมมาปั้นต่อกันได้เลยหรือว่าถ้าจะมาเล่นต่อก็นี่มาเล่น Challenge Battle ได้เลยนะครับ Challenger Battle นะครับผมนะนี่มาเล่นที่นี่ได้เลยก็สมมติเล่นจนถึงคะแนน 80,000 ก็ใช้เวลานิดนึงนะเพราะว่าเหมือนจะไม่มีการ boost อะไรเลยนะกติกาอันนี้นะครับผมเห็นไหมไม่มีการ boost เลยก็คือแค่ไปล่าสมบัตินะ5สมบัติแค่นั้นนะครับผมนะ ก็สู้ๆแล้วกันนะครับท่านผู้ชม
No.
มาเล่นกันต่อได้เลย ผมเป็น League Battle สัก1เกมก่อนละกันนะครับดูซิว่า1เกมจะได้ประมาณกี่นาทีซึ่งให้คลิปนี้ประมาณ20นาทีนะครับคนที่มารอดูก็ได้แน่นอนนะครับอาจจะได้แน่นอนเพราะว่าคลิปเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะขอโทษขออภัยที่พูดผิดนะครับเพราะว่ารหัสมันอยู่ท้ายคลิปนะครับผมถ้าผมทารหัสไปแล้วเนี่ยผมกด ID ขึ้นมาเนี่ย ID นั้นเขาบอกว่าจะคงอยู่24ชั่วโมงซึ่งเวลาตอนนี้ทางด้านล่างขวาผมจะซูมให้ดูจะเป็นเวลา 4:44 นาทีนะครับผมแล้ววันที่30ด้วยแล้วผมลงคลิปพรุ่งนี้นะครับผมนะก็คือวันนี้นั่นเองวันที่30เวลา4โมงนั่นเองครับผมคุณจะได้ไปถ้าคุณดวงดีเป็นโรโลอาโซโลเวล100และซันจิเวล100ปั้นได้ยาวๆเลยนะครับ
Okay.
เอาไว้ปั้นต่อยาวๆได้เลยนะครับจนถึง rank S เลยแต่ขึ้น SS ไหวหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม <laughs> เอาตัวนี้ไปสู้ไหวหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> 84ครับผมนะ 84,000 ทีมเราก็เป็นช่วงดึกๆนะอุ้ยบูสองไอ้สัตว์นรามกาวครับผมนะ อุ้ยตะกันหน้าบูสองอีกแน่โอ้โหบูหนึ่งเขายังชั่วหน่อย ฮะมึงบอทปะเนี่ยมึงทั้งคู่เนี่ยเหมือนกับบอทเลยฮะมึงโหดกันมากครับผู้ชมเป็นบอทที่เถื่อนมากครับผู้ชมครับ แล้วด่านนี้ด้วยซันจิกูไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่เลยด่านนี้นะครับผมนะ มาถึงก็ทำการกด dash มาเลยครับผมนะ ไปตรงกลางก่อนเลยท่านผู้ชมครับผมโอเคมันไม่มีใครวิ่งเร็วเฮลเมโป้เร็วอยู่นะ แต่เฮลเมโป้น่าจะบอทนะครับมันก็ไม่มาที่นี่อยู่แล้วนะครับ โอเคยึดจันโอ fucking ชาเข้าไปครับผมนะคอนคาเซ่โบะอ้าวมันรู้ไตมันรู้ไตเห็นไหมท่านผู้ชมมันรู้ไง เฮ้ยมึงมาดิมึงมาดิเพื่อนมึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิมึงรู้เยอะเหรอมึงรู้เยอะเหรอฮะ เดินชมจันเฟรมเบิร์กปุ๊บ กูหลอกมึงไงกูหลอกมึงไงกูหลอกมึงไงกูเจาะกูเจาะกูเจาะครับผมนะกูเจาะล้มไปอีหนูอุ้ยแข็งนี่ฮะกระดอแข็งเฮ้ยระวังโอ้โหพลังแห่งกระดอแข็งครับผมนะอย่างนี้กูเจาะดิครับผมนะกูเจาะมึงแดดกูก็เจาะดิกูเจาะครับผมแตกเจาะจนแตกครับผมนะ ชิวๆเฮ้ยใจเย็นใจเย็นคอนคาเซ่ไปดิเพื่อนโฟเข้าให้โอ้โหมึงรู้ไตมึงรู้ไตเหรอฮึมึงรู้ไตเหรอแตกไปดิหน้าหมาซอฟเต็กคาราเมลเหรอมึงตีกูเหรออีไกโดเฮ้ยแตะเข้าไปครับผมนะแตะเข้าไปครับเจาะเข้าไปครับแตะเข้าไปครับแดกสาเกก็ตายได้ครับผมนะเหล้ามันไม่ดีบอกแล้วมันไปกินเหล้ามันไม่ดีครับผมมันจะทำให้มึงตายเร็วคอนคาเซ่อุ้ยอย่ากูกดผิดแล้วมันกดเฟรมเบิร์กนี่มา ยึดไปสวย50คูณสวัสดิ์ครับงานนี้โอเคกูเจาะแตกไปอีกหนึ่งครับผมนะ อีรอคอนคาเซ่ไปดิครับโจ๊ะเขาให้โอ้โหแม่งเอ้ยตายครับผมโดนไฟดูดตาย <laughs> ไอ้ห่าเกาเตอร์ช็อคโอ้ย เหรียญอะไรวะน้าเพื่อน what the fuck โอ้ยเหรียญแห่งนรกโลกาพิภพครับผมนะมึงมาแรงนี้ได้ไงเนี่ยเหรียญสีไอ้สัตว์มึงต้องเป็น top แล้วเนี่ยถึงจะมีเหรียญสีเนี่ยเพื่อน เฮ้ยสุดสุดสุดท่านผู้ชมครับผมนะโอเคกูเดินชมจันทร์มาก่อนแล้วกันรีบรีบไปฆ่าอุ้ยมันก็ตายนะอู้ลืมไปสเน็กแมนกูบูสองครับผมนะสเน็กเกอร์แมนกูนะครับ ชนะใสๆหัวใจ8ดวงครับงานนี้ครับผมไปโอเค เฮ้ยเดี๋ยวอีไกโดอีไกโดโดนอีไกโดโดนเจาะครับผมนะคอนคาเซ่โชว์เขาให้ครับผมนะเรียบร้อย กูเจาะไข่แดงครับผมนะกูเจาะไข่แดงกูเจาะไข่แดงครับผมนะกูเจาะไข่แดงครับผมนะโอเคอะไรอะไรอีหนู <laughs> 14 นาทีโอ้โหยังไม่15อีกอะท่านผู้ชมหัวใจไปทิ้ง จี๊ดกว่าท่านผู้ชมมันยากจริงว่ะโอเคเดี๋ยวผมแจกกันดีกว่าผมกวนท่านผู้ชมไปงั้นแหละนะครับให้คลิปมันยาวเพราะว่าให้ลุ้นกันหน่อยในช่วงพรีเมียร์ไงคือ15 นาทีกับการแลกรหัสนี้นะครับมันไม่ได้หนักหนาสากรรจ์อะไรเลยนะครับผมนะถ้าคุณได้ไปนะแต่ถ้าคุณไม่ได้ผมขออภัยด้วยละกันผมจะพยายามทำรหัสแบบนี้มารีบทำคลิปนะครับหนึ่งเลยผมจะรีบทำคลิปนะครับตัวละครใหม่มารีบทำคลิปแล้วก็เอามาแจกท่านผู้ชมนะครับผมนะในอนาคตเนี่ย อาจจะมีการแจกรหัสดองนะครับรหัสดองเพชรนะครับที่มี 3,000 เพชรอย่างเงี้ยคือผมคิดว่า มันเป็นสิ่งที่ ทุกคนควรจะได้มันนะครับผมมีหลายๆคนเนี่ยยังไม่มีโอกาสที่จะได้อะไรอย่างนี้นะครับผมนะอาจจะยังไม่มีทุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ อยากจะไปซื้อมานะครับแล้วก็เอามาให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเริ่มจาก 1,000 เพชรก่อนละกันนะครับแล้วคนก็ไปสุ่มกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมอยากจะทำแบบ challenge แจกอะไรอย่างเงี้ยนะครับคลิปแจกของคลิปแจกรหัสอะไรเงี้ย แจกโมเดลอะไรเงี้ยผมอยากจะตอบแทนคนดูมากๆเลยนะครับอยากตอบแทนมากเพราะว่าคนดูก็ให้โอกาสผมแล้วก็มาดูผมนะผมรู้สึกขอบคุณจริงๆเลยนะขอบคุณมากๆจากใจจริงนะครับที่แบบมาดูกันนะครับผมมีกำลังใจมากๆนะครับผมเห็นคนแบบมาคอมเมนต์บอกอะไรอย่างนี้นะครับผมขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งจริงๆนะครับ ที่เข้ามาดูกันนะครับผมโอเค เดี๋ยวแจกรหัสกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมก็เพียงแค่คุณกด Like Subscribe นั่นก็หมายความว่าคุณนั้นเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนะ แล้วเจอกันครับผม ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวผมเอาชัวร์ก่อนนะฮะหากโอนย้ายข้อมูลระบบปฏิบัติการจะไม่สามารถโอนย้ายสิทธิต่างๆได้เมื่อโอนย้ายข้อมูลแล้วจะสร้าง ID โอนย้ายรหัสผ่านใหม่ได้24ชั่วโมงไม่ได้24ชั่วโมงนะครับ ตรงไหนวะที่กูควรอ่านอะไอตรงไหนวะ ฮะ โอเคสร้าง ID นะครับ3 2 1ไปครับ รหัสก็คือง่ายๆเลยครับเอาง่ายๆ1 B 1 2 3 4 5 6 7ละกันนะ B 1 2 3 4 5 6 7ผมแกล้งเล่นนะครับผู้ชมอาจจะเสียเวลานิดหนึ่ง B 1 2 3 4 5 6 7นะครับโอเคกำหนดครับ ปึ๊บ ไปครับเชิญ ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับสาธุ อ่ะเขาบอกว่ากำหนด ID โอนย้ายรหัสผ่านเสร็จสิ้นกรุณาโอนย้ายภายในระยะเวลาที่กำหนดตามด้านล่างนี้กำหนดก็คือถึง ปี 2021 นะครับผมนะ2021 นะคือปีหน้าง่ายๆปีหน้านะครับซึ่งตอนนี้มัน 2020 อยู่นะครับ ในเดือนที่ 1 วันที่ 13 นะครับผมโอ้โห ยาวๆนะฮะซึ่งมันจะไม่อยู่ถึงนั่นแหละครับผมเพราะว่าจะมีคนได้ไปก่อนนะฮะยินดีสำหรับคนที่ได้ด้วยแล้วกันนะครับขอขอบคุณอีกครั้งครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ 5,000 ไลค์นะเดี๋ยวผมให้อีกนะแจกอีกแต่ถ้าไม่ถึง 5,000 ไลค์ผมก็แจกเหมือนเดิมนะให้เหมือนเดิมนะเพราะอยากให้นะครับผมอยากให้โอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ ปิดแล้วเย้ใครได้รหัสไปยินดีด้วย The Suit
ฉันเหมือนกับคนที่ตายวันที่ไม่มีเธอทำไมกูเจ็บช้ำ กูนั่งฟังเพลงรักเพลงอกหักแม่งทุกวันน้ำในตาของกูมันไหลออกมาทุกๆคำยังคิดถึงเธอตลอดเธอแม่งมุดหัวอยู่แห่งวันไหนกันกูพำเพ้อถึงเธอตลอดเวลา ช่วงชีวิตที่ได้